สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว อยากรู้กันไหม เวลาเกิดตรงกับสัตว์อะไร คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของเวลาเกิดของคุณ ตรงกับสัตว์อะไรกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนที่เกิดเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ เขาว่าช่วงเวลานี้เป็นเวลาของกระต่ายค่ะ จะทำให้คุณเป็นคนรักสวยรักงาม ทำอะไรละเอียดอ่อนสะอาดสะอ้าน ชอบแต่งตัวให้ดูดีเสมอ บุคลิกจะค่อนข้างสุภาพอ่อนโยน พูดจาหวานและนอบน้อมถ่อมตัว มีมารยาทเป็นเลิศ ดูแล้วเป็นผู้ดีค่ะ สงบเงียบเรียบร้อยเป็นผู้ใหญ่ นิสัยใจคอแม้จะดูเงียบนุ่มปานนั้น ลึกๆมั่นใจและทะเยอทะยานไม่น้อยค่ะ เป็นคนเข้มแข็งข้างใน รู้จักระมัดระวังรอบคอบ เป็นนักการทูต จิตวิทยาสูง มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นดี ใจกว้าง โกรธง่ายหายเร็ว จิตใจดี ใจอ่อน ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือและรสนิยมดีนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าค่ะ เวลานี้เขาว่าเป็นเวลาของมังกรนะคะ บุคลิกจะดูหยิ่งทะนงมาก ท่าทางสง่าผ่าเผย ดูหัวสูง ติดหรู ทะเยอทะยานเห็นได้ชัด ดูน่าเกรงใจ เข้าถึงยาก มีความเป็นผู้นำสูง นิสัยจริงๆแล้วเป็นคนใจกว้างและเด็ดเดี่ยว รักศักดิ์ศรี โมโหร้าย บุ่มบาม มุทะลุ ทำอะไรต้องตรงไปตรงมา ไม่ชอบเรื่องเล่ห์เหลี่ยม ในด้านดีอยู่ที่เป็นหลักพึ่งพิงได้ รับผิดชอบสูงและขี้สงสาร เป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูงทีเดียวค่ะ อนาคตค่อนข้างแจ่มแจ๋วด้วยความมุ่งมั่นบากบั่นของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดเวลา เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ คนเกิดเวลาสายๆอย่างนี้ ถือว่าเป็นเวลาของงูนะคะ โดยมากจะหน้าตาดี แต่งตัวดีเสมอ ด้วยของหรูหราราคาแพง หรือว่ามียี่ห้อ ภาพพจน์ต้องมาก่อนเสมอ บุคลิกจะดูเงียบขรึม เรียบร้อย สุภาพนุ่มนวล มารยาทดี พูดจาหวานหูชื่นใจ นิสัยข้างในค่อนข้างฉลาด เก็บความรู้สึกและความต้องการได้นิ่งลึกมาก รักการแข่งขัน ชิงดีชิงเด่น ทะเยอทะยานสูง ชอบทำตัวเด่น อยากมีชื่อเสียง เป็นนักวางแผนผู้ชาญฉลาด ใจแข็ง ไม่หวั่นไหวอ่อนข้อให้ใครง่ายๆ ถ้าจะล้วงความลับจากตัวคุณถือว่าไม่ง่ายนักนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมง เวลาเกิดช่วงนี้เป็นเวลาของม้าค่ะ ทำให้มีบุคลิกของนักกีฬา แข็งแรงอดทน ร่าเริงคึกคัก ชอบสนุกสนาน เรื่องตลกโปกฮาชอบมากค่ะ เป็นคนที่รักอิสระเสรีราวกับเป็นนักผจญภัย ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง ชอบแหกกฎ นิสัยเป็นคนใจกว้างกระตือรือร้นมาก แต่รอบคอบไม่เป็น ใจร้อน ชอบทำก่อนคิด กล้าลุยไปข้างหน้า จิตใจเข้มแข็ง มานะบากบั่น มีความจริงใจสูง รักเพื่อนและครอบครัว เวลามีทิฐิจะเป็นคนหัวแข็งและดื้อรั้นสุดๆ เวลาน่ารักจะมีชีวิตชีวาน่าตื่นเต้น เจอมรสุมก็ยังลุกขึ้นสู้ได้ ยิ้มได้ทั้งน้ำตาเลย นั่นคือคุณค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง คนที่เกิดเวลานี้เป็นเวลาของแพะนะคะ จะเป็นคนใจดี อ่อนโยนจนถึงขั้นขลาดเขิน บุคลิกท่าทางดูสุภาพอ่อนโยน นุ่มนวลมีมารยาท ดูสุขุมใจเย็น ไม่มีพิษไม่มีภัย ขี้อายแต่มีความคิดสร้างสรรค์ ช่างฝัน มีไอเดียมันๆกับเรื่องตลกจี้เส้น ที่ทำให้หัวเราะน้ำหูน้ำตาไหล บางเวลาดูเศร้าซึมเพราะว่าชอบคิดมากเกินเหตุ จิตใจดี ทำร้ายใครไม่เป็น ถ้าถูกรังแกก็จะสู้ยิบตา มีความมั่นใจซ่อนไว้ใต้ท่าทางอ่อนโลกติ๋มๆนั่นแหละค่ะ เป็นคนซื่อตรงรักสงบ เกลียดความรุนแรง อะไรๆก็ดีหมด ยกเว้นเรื่องดื้อรั้น ครองแชมป์ตลอดกาลเลยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดเวลาบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ คนที่เกิดเวลาบ่ายๆอย่างนี้เป็นเวลาของลิงนะคะ จะมีอิทธิพลทำให้คุณค่อนข้างแอคทีฟไม่อยู่เฉย บุคลิกดูเปิดเผยใจร้อนและซุ่มซ่าม นิสัยเหมือนเด็กๆชอบเล่นพิสดาร เป็นคนฉลาดหัวไวมีไหวพริบ กล้าพูดกล้าทำ ตรงไปตรงมา เป็นนักวางแผนและรู้จักเอาตัวรอด มีเล่ห์กลแต่ไม่ทำร้ายใครลับหลัง มีความสามารถรอบตัว ปรับตัวเข้ากับคนได้ทุกระดับ ทุ่มเทกับการงานมาก ทำงานดีเชื่อมือได้ เสน่ห์ในตัวอยู่ที่ความขี้เล่น มีชีวิตชีวาเฮฮา แม้ท่าทางจะดูคล้ายกันล่อนเล็กๆ แต่ก็หนักแน่นจริงใจมากเลยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดเวลา ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มค่ะ ช่วงหัวค่ำอย่างนี้เป็นเวลาของไก่นะคะ ส่งผลให้เป็นคนเข้มแข็ง หยิ่งยโส หัวรุนแรง ขวางโลก และหัวโบราณ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวใช้แต่ของดีมีราคา บุคลิกขี้อวดไม่ใช่เล่น ว่าฉันเนี่ยรสนิยมดีนะ ในส่วนลึกของจิตใจเป็นนักอนุรักษ์นิยม เจ้าระเบียบจู้จี้ ขี้บ่นเก่ง หงุดหงิดง่าย ไม่ยอมเสียเงินแบบไร้ค่า ยกเว้นเรื่องภาพพจน์แล้วก็โอเคค่ะ มีหัวในการบริหารควบคุม มีความเด็ดขาดละเอียดถี่ถ้วน ต่อสู้กับอุปสรรคไม่มีถอย ยามอารมณ์ดีจะเป็นคนสนุก ชอบล้อเล่น ใจกว้าง มีน้ำใจนักกีฬา ไม่ชอบการใช้อำนาจ เกลียดคนเบ่งคนอวดที่สุดเลยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ คนที่เกิดช่วงเวลานี้เป็นเวลาของหมานะคะ ทำให้เป็นคนรักคุณธรรม ยืดหยุ่นไม่ค่อยเป็น คิดและทำอะไรก็ตามตรงทื่อไปหมด ไม่กล้าแหกกฎระเบียบมากจนเกินไป ชีวิตถึงไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ บางครั้งจึงดูน่าเบื่อและแสนเซ็ง มีความขยันฉลาดแต่พลิกแพลงไม่เป็น เอาตัวไม่ค่อยรอด เกิดมาเป็นนักปกป้องคุ้มครองคนอื่น มองโลกแบบตรงไปตรงมา ไม่เพ้อฝัน ขาดอารมณ์โรแมนติก แต่ก็เป็นคนตลกจี้เส้น เพราะว่ามองโลกในแง่ดีค่ะ เรื่องเสียสละเพื่อคนอื่น คุณเป็นเจ้าชายกับเจ้าหญิงในเรื่องนี้เลยนะคะ ซื่อไปนิด เซ็งไปหน่อย แต่จริงใจไม่มีใครเทียบได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดเวลาสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะคะ คนที่เกิดเวลานี้คือเวลาของหมูค่ะ นับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ทำให้ขี้เกียจนิดๆ เฉื่อยหน่อยๆ รักความเรียบง่ายไม่มากเรื่อง สุภาพอ่อนโยนใจดีและอบอุ่น บุคลิกออกจะนุ่มๆ มีจิตใจดี จริงใจ มีอารมณ์สุนทรี รักดนตรี ศิลปะสวยงาม มีความโรแมนติกในหัวใจ แม้จะพูดน้อย แต่เอาอกเอาใจเป็นเลิศ คุณชอบแต่งตัวแบบผู้ดี รสนิยมดี ชอบทำอาหารและชอบกินด้วยนะคะ รูปร่างจึงออกจะแข็งแรงและสมบูรณ์ เป็นคนใจกว้างและชอบให้อภัย หากถูกทำร้ายจะกลายเป็นหมูป่า สู้ถวายชีวิต ความคิดและการกระทำจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป รอบคอบใจเย็น จนกว่าจะมั่นใจนั่นแหละค่ะ ถึงจะลุยได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย คุณจะเป็นแม่บ้านพ่อเรือนและรักครอบครัวมากเลยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่งค่ะ เป็นเวลาของหนูนะคะ คนเกิดเวลานี้จะมีบุคลิกกระตือรือร้น ร่าเริง ปราดเปรียว สดใส แต่มีความระแวดระวัง ฉลาดหัวไว ไหวพริบดี ตรงไปตรงมาไม่มีเล่ห์เหลี่ยม บุคลิกท่าทางดูขรึม พูดน้อย เฉยชา แต่มีมารยาท รักเพื่อน มีความสุขในหมู่เพื่อนๆ ชอบช่วยเหลือและมีน้ำใจ จุดเด่นคือความขยันและสะสมเงินเก่งค่ะ คุณจึงมักมีเงินสำรองซ่อนไว้แบบไม่มีใครรู้นะคะ ชอบวางแผนการเงิน ประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย เป็นคนมีระเบียบ บากบั่นมุ่งมั่นสูง ปรับตัวเก่ง มีความรักแบบผู้ให้ รักบ้านรักครอบครัว แต่ก็รักอิสระ ไม่อยากถูกผูกมัด การจะลงเอยกับใครสักคน คิดนาน คิดลึก จนผมหงอกกันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดเวลาตีหนึ่งถึงตีสามนะคะ เวลานี้เป็นเวลาของวัวค่ะ ทำให้ทำอะไรช้ากว่าชาวบ้านเขานะคะ บุคลิกท่าทางแข็งแรงบึกบึน และอึดเป็นบ้าไปเลยค่ะ เป็นคนเฉื่อยแบบใจเย็นๆ โกรธยาก แต่โกรธทีจะเหมือนระเบิดลงเลยนะคะ ข้อดีอยู่ที่มีความบากบั่นมีระเบียบ ขยัน อดทนหนักแน่น อยู่ในจำพวกสมบูรณ์แบบนิยมทำอะไรตรงไปตรงมา ไม่รู้จักปรับตัว ไม่มีเล่ห์เพทุบายกับใครเขาหรอกค่ะ คุณจะซื่อตรง ทื่อ จนไม่ค่อยทันใคร ขาดอารมณ์ขัน ตลกก็จะตลกแบบฝืดๆ โดยปกติเป็นคนอดทนมาก ไม่ชอบความรุนแรง การทะเลาะวิวาท เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ถ้าเลี่ยงไม่ได้คุณจะเปลี่ยนร่างเป็นวัวกระทิง ขวิดกันสุดฤทธิ์กันเลยทีเดียวค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดเวลาตีสามถึงตีห้านะคะ คนที่เกิดเวลานี้จะเป็นคนดวงแข็งและนี่เป็นเวลาของเสือค่ะ ส่งผลให้เป็นคนหุนหันพลันแล่น ก้าวร้าว เข้มแข็ง และดูมีอำนาจ คุณมีจิตใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว มั่นใจในตัวเองสูง แต่ขาดความรอบคอบ เพราะอารมณ์อยู่เหนือหัวใจ แต่ก็เป็นคนใจดี ชอบเสียสละ ใจกว้าง ไม่จุกจิกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ มีความรับผิดชอบ ชอบฉายเดี่ยว ไม่อยู่ติดที่ มักจะมองโลกในแง่ดี มีอารมณ์ขัน ขี้โมโอ้อวด หลงไหลเรื่องรักใคร่โรแมนติก ชอบเผลอปล่อยตัวเองปล่อยใจไปชั่ววูบ มีความเซ็กซี่เป็นเสน่ห์ส่วนตัวที่น่าดึงดูดใจ ข้อเสียมีแต่ไม่รู้จักยอมออมชอมบ้าง ขาวเป็นขาว ดำเป็นดำ จะหาสีเทาจากคุณนั้นช่างยากซะเหลือเกินค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเวลาเกิดของคุณ ตรงกับสัตว์อะไรกันบ้าง แม่นไม่แม่นยังไงมาร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ